อ่ามีคางคกตัวหนึ่งนอนหมอบอยู่ใต้ต้นซุงฮะก็มีเสือเดินผ่านมาเจอเสือก็เลยถามว่าทำอะไรอยู่หรือคางคกคางคกก็เลยบอกว่าอากาศแบบนี้เลยออกกำลังกายมาแบกซุงเล่น ถ้าแน่จริงนี่กระโดดข้ามแม่น้ำแข่งกันไหมโอเคเลยเสือกับคางคกกระโดดข้ามแม่น้ำแข่งกัน พอเสือกระโดดปุ๊บคางคกก็งับหางเสือเสือก็เหวี่ยงคางคกไปตกฝั่งนู้นพอเสือว่ายน้ำข้ามฝั่งไปเจอคางคกถึงก่อนแล้ว
อ้าว
แต่ไปตกบนโขดหิน
อ้าว
เออนอนเลือดเต็มปากไอ้เสือขึ้นมาเห็นคางคกก็ตกใจว่าเอ้าแกมาถึงเมื่อเมื่อไหร่เนี่ยเออคางคกก็เลยตอบเสือไปว่านี่ฉันมานั่งกินแพะรอตั้งสองตัวแล้วแกเพิ่งมาเลยไอ้เสือ
โอ้
โอ้ยอดเลยพี่
พอเลือดคาปากเลือดคาปากแล้วไงต่อ
ยอดเลยโอ้ ย เออเสือบอกแกเป็นคางคกจะมากินแพะได้ไงเออคางคกบอกอย่าว่าแต่แพะเลยเดี๋ยวจะเสือให้ดู ไอเสือตกใจวิ่งหนี
อ่า
หนีก็ไปเจอกับลิงไปเล่าให้ลิงฟังลิงบอกแกโดนคางคกหลอกแล้วเจ้าเสือเออเดี๋ยวไปด้วยกันเสือบอกเดี๋ยวเหยียบมาหลอกฉันไปนะฉันกลัวก็เลยตกลงกันได้เอาหางมัดติดกันลิงก็นั่งมาบนหลังเสือ กลับมาที่คางคกคางคกก็ยังอยู่ที่เก่าเพราะจุกไปไหนไม่ได้เออ พอเห็นเสือกับลิงมาด้วยกันคางคกก็รู้เลยว่าลิงต้องบอกความจริงกับเสืออ่ะคางคกก็เลยชิงทักซะก่อน
ทักว่าไง
ไอ้ลิงพ่อแกติดพนันฉันแพะสิบตัวนี่หลอกเสือไม่ให้ฉันกินตัวเดียวเหรอ เสือก็หนีดิตกใจพอหนีลิงหล่นดิ วิ่งหนีไปก็ลากลิงไปด้วยหัวลิงก็ฟาดกับต้นไม้ฟาดไปฟาดมา ฟาดจนหัวลิงหลุด
โอ้
พอพอเสือหนีไปไกลพอสมควรก็เลยหันมาดูตกใจเห็นลิงไม่มีหัวก็เลยอุทานนี่วิ่งไวขนาดนี้มันยังเอาหัวลิงไปกินได้
เป็นไง เป็นไง
เออ
โป๊ะโป๊ะโป๊ะ
เออเป็นไง
มันต้องอย่างนี้